สวัสดีครับอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับวันนี้คุณหนึ่งก็จะพามาชมนะครับการทำ สูทกรรมใช่ไหมฮะ การประกอบอาหารของนักเรียนชั้นม สอง ครับลูกเสือ-เนตรนารีนะครับซึ่งปีนี้ไม่ได้เข้าค่ายนะครับก็เลยจะให้มาฝึกการประกอบอาหารนะครับ ที่เห็นด้านหลังนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่านักเรียนจะนำ อาหารอะไรมาประกอบบ้างจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชิมไปด้วยกันครับ รับรองว่า จะได้บรรยากาศอีก ฟิลหนึ่งนะครับไปไปครับ ตอนนี้เราเข้าไปดูนะครับบรรยากาศในการประกอบอาหารนะครับของนักเรียนชั้นม สอง นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มทำแล้ว ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ ผัดอะไรผัดอะไร เอ๊ะ โอ้ผัดอะไรคะ <laughs> โอ้ยอายกล้องด้วย เออ
ต้องไปกลุ่มพวกหนูบ้างนะ
อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดู โอ้โห อันนี้ต้มข้าวครับ อืม อ๋อแม่บ้านทั้งหลายเออ รอบนี้ทำอะไรกินคะ
ครูคะระวังร้อนนะคะครู
โอ้ยร้อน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 
ครูร้อนครูร้อนถุงเท้าครูจะไหม
อ๋อ อันนี้ก้มครับก้มซอยเนื้อ เออแสบตา
ครูคะหนูจะบอกให้
เอ้ยจะทำอะไรกินดีครับเนี่ย
กลุ่มนี้
ทำอะไรกิน
ไม่รู้ค่ะครูไม่รู้เมนู
ไม่รู้
ครูหนูจะบอกให้กลุ่มนี้ให้พวกหนูหั่นเนื้อให้อ่ะมีดยังหั่นผักไม่เข้าเลยครูเขาให้พวกหนูหั่นเนื้อให้อ่ะ
ฮะ เออ รอ โอ้ นี่กัน นี่น้ำอะไรคะ นี่บรรยากาศครับเดี๋ยวพาไปดูครับพาไปดูบรรยากาศฮะ กลุ่มนี้ทำอะไรกินคะ ผัดถั่วผัดถั่ว โอ้โห โอ้น่าทานจังเลย อืม โอ้ยผัดเร็วจังเลย น่าทานน่าทาน อันนี้เป็นเจ้านาย <laughs> กำลังใจอ๋อ เออทำเก่งจัง อืม อะไรนั่นนั่นหม้ออะไรหม้อหม้อข้าว
หม้อข้าวค่ะ
หม้อข้าวอ๋อ อ่าเดี๋ยวดูข้าวดูข้าวหน่อยดูข้าวหน่อย
ยังไม่สุก
ดูยังเดี๋ยวเขาดูหน่อย
เอาไฟ
โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอาไฟใส่
โอ้โห
ไม่น้ำมันแห้งก็มันไม่ ไม่เขาเขาไม่ใส่
นี่ฮะ ดูผู้ชายบ้างครับ อ่าทำอะไรกินครับ
กะเพราครับ
กะเพรากะเพราโอ้โห
ไม่มีไม่มีโคก
ไม่มีครกโอ้โหใช้วิธีอย่างนี้
พี่เขามีดมาบอกมีดเขา
อ่า อ่า อันนี้ต้มอะไรครับนี่ต้มอะไร ต้มข้าว ให้เขาดูหน่อย อ๋อ โอ้โห
เฮ้ยไปตัดไม่แผลมาดิ
เออ
ดับแล้ว
มีตรงนี้บ้าง ไฟดับแล้ว
ปล่อยไฟมันลุกอ่ะ
อ๋อ อ๋อทำอะไรกินคะ ผัดผัก เอ้ย <laughs> เออ
ใช่ค่ะคุณดูที่น้ำ น้ำข้าวข้าว
กำลังหั่นผักหั่นเนื้อฮะ เออ
เจ็บกว่าเดินเขาบอกเลิก
แม่บ้านทั้งหลายครับแม่บ้านทั้งหลาย
ความเข้าใจเจ็บกว่า
อันนี้ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ผู้ใหญ่ไทยขอร้อง
โอ้ร้องไห้เลยคะ
มันเข้าตา
ควันเข้าตา
ใครเจ้าชู้ควันจะไปหานะผม
เออ
น่าโหไปนู่นแล้ว
ใครเจ้าชู้นั่นน่ะคนเจ้าชู้อยู่ทางนู้น เออ
ไม่ใช่ค่ะ หนูขอหนูขอแคปชั่น
เออ โอ้โห แม่บ้านหุงข้าว
สาบานว่าคือฝา
เออ
ดูยังไงไม่เป็น
เออ
ดูยังไงอะครู วันใช่ไหมคะต้องดี
มุมด้านนี้บ้างนะครับ นี่ทำอะไรคะ ผัดกะเพรา <laughs> อายกล้องอายกล้อง ทำอะไรนะคะ ข้าวข้าวอ๋อ สุกยังขอดูหน่อยขอดูหน่อย เอ๊ะดูหน่อย
มันยังไงไม่รู้
โอ้โหใกล้สุกแล้ว
ต้องรอมันเหรอครู
ฮะ ต้องรอเหรอ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวครูรอทาน <laughs> โอ้นางแบบครับแม่บ้านทั้งหลาย เออ นี่บรรยากาศครับ จะทำอะไรกินคะ
ผัดถั่วฝักยาว
ผัดถั่วฝักยาวโอ้ ไฟดับแล้ว
โหอย่างนี้เรียกว่าดับนี่จากขนาด
อืม
ไปไหนคะ
อืม
อยู่ดีๆต้องมาเสียน้ำใจกับอะไรไม่รู้อะคุณ ร้องไห้ค่ะ
ทำอะไรคะ
จะร้องไห้
จะร้องไห้อะไรคะ เออ อันนี้เขียนอะไรคะเนี่ย
เมนูค่ะ
เมนู แล้ววันนี้วันนี้จะทำเมนูอะไรครับ เมนูนี้
แล้วก็ผัด ผัดถั่วฝักยาว
ข่าวว่าคนเจ้าชู้ควันจะไปตรงนั้น นะเต็มเลย อ๋อแม่นะอันนี้เจ้าชู้มากๆนี่เจ้าชู้มากๆ <laughs> อันนี้โคตรเจ้าชู้เลยสามคนนี้ เออ ตอนนี้กำลังหุงไฟฮะ
ตรงนี้ก่อน
นี่ต้มข้าวเลยคะ เออ นี่เดี๋ยวจะเอาเนื้อลงแล้ว โอ้ แม่ครัวฮะ แม่ครัวทำอะไรกินนะฮะ ผัดผักใส่หมู ผักทองใส่หมูอ๋อ
บ้านเมียกูอยาก
หอมใส่ยังคะ อืม อืม
เดี๋ยวมันชุ่มเกินไปนะใส่นี้เยอะเกินไปอ่ะ
เออ
น้ำมันโป่งอ่ะ ยังมันยังหมูสุกเลย
เอาแล้ว
ผัดผัดให้มันเหลืองๆใช่ไหม
หม้อเล็กมากเลย
ครูมันไม่มีกระทะแล้วค่ะ
อ๋อ
น่ารักมุ้งมิงกุ้งกิงฟุ้งฟิงค่ะ
อันนี้ ผัดอันนี้อะไรนะ
อันนี้คือฟักทองค่ะ
ฟักทอง กับเนื้อ เออ
อันนี้เด็กโรงเรียนบ้านเทิดไทยนะคะทุกคน
เออ อืม <laughs> ทำไมร้องไห้ด้วยอ่ะเวลาทำกับข้าวอ่ะ
ไม่ใช่ร้องไห้ค่ะครูควันมันเข้าตาค่ะ
เศร้ามันเรื่องมันเศร้า เออเอาแล้วใส่แล้ว
เอ๊ะ
ยังไม่ใส่
น้ำมันปอเตะ
น้ำมันไม่มีเหรอน้ำมันแค่นี้เหรอคะ
เออน้ำมันน้ำมันปอกำ
ใส่ใส่หมูใส่หมูเลย
เอาควันเริ่มไล่ครูละ
ไปเนาะ
อือหือ
เธอหมูก็จะเต็มกระทะแล้วอ่ะจะใส่ฟักทองเข้าไปก็
อืม
ใช่ ต้องผัดตั้งกี่รอบก็ไม่รู้
อ๋อ
ใส่อันนี้เยอะค่ะ
โอ้โห นี่บรรยากาศนะครับควันกำลังเป่าเต็มที่ สุดๆเลยครับ อันนี้เจ้านายครับเจ้านายสั่งงานฮะ เรื่องมันเศร้าใช่ไหม มันเศร้า <laughs> โอ้หม้อใหญ่มากครับดูผักครับ ดูผักกับหม้อครับ อันนี้แม่ครัวนะกำลังหั่นนะฮะ หั่นเนื้อ ทำเมนูอะไรคะ
หมูผัดกระเทียม
หมูผัดหนูหนูทอดกระเทียม อ๋อ เดี๋ยวรอชิมนะคะ <laughs> โอ้โหนี่หมูครับ
เอาลงเดี๋ยวที่ให้
แล้วกลุ่มนี้บ้างครับ นี่เมนูอะไรฮะ
ผัดกะเพรานรกครับ
ผัดกะเพรา
น่ากิน
อ๋อ
นะครับนักเรียนม สองนะผู้กุศล
โอ้โห
ต้องชิมต้องชิม
นี่ อันนี้ลาบเหมือนกับลาบหมูลาบควายเลยอ่าเหมือนลาบเนื้อเลย อ่าใส่เลยนะ โอ้โห โอ้โห
เป็นแฟน
อันนี้ไข่ดาวใช่ไหม โอ้ ไฟไม่แรงหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
เน้นเนื้ออย่างเดียว
มีไก่อบฟางด้วยนะ
เออ
นู่นนะหลังนู่น
เราฟางใช่ไหม อันนี้ผัดกะเพราใช่ไหมครับ
ไปนะ
เออ
ยารสดีไปไหน
โอ้โห
จบแล้ว
ไฟอ่อนไปนักเรียน
ใจร้อนแบบวัยรุ่น
ใจร้อนวัยรุ่นวัยรุ่นเล่นร้อน
กลุ่มนี้ทำอะไรครับ ปิ้ง หมูย่าง โอ้ โห ดูครับ โอ้โห น่าทานครับ คล้ายๆกับอันนั้นเลย ไม่ไม่สวนเลย <laughs> อันนี้ดาว ติ๊กต็อก ครับเนี่ยชอบท่าเต้นมากเลยฮะ <laughs> โอ้โหดูเนื้อ
เขานี่หัวหมาต้ม
ฮะ
หัวหมาต้ม
อันนี้อะไรอะไรนะ
หัวหมาต้มครับ
โอ้โห สุดยอดหุงข้าวเก่งนี่ โอ้ นี่ที่ที่ ไม้ตะเกียบไม่มีครับ ต้องใช้ไม้ไผ่ฮะ
ไม่ตะเกียบไม่ง่ายครับ
ไม่ง่ายอ๋อ เออดีดี โอ้ดูเนื้อครับ โอ้น่าทานมาก ดูครับ ไม่แล้วมั้งโอ้โห สุกแล้วมั้งตัวเนี้ยสุกแล้วมั้ง อืมน่าทานน่าทาน ยกไปเลย โอ้โห
นี่คนเดียวเองเว้ย นั่งเอานั่ง
โอ้
กูอยากมีอารมณ์
โอ้โหอาหารฮะ อือหือ อาหาร นี่ผัดผักรวมใช่ไหม โอ้โห อือหือ นี่ผัดกะเพราใช่ไหม
วันนี้อยู่กับ
อืม
กอนจิกอนจิไอ้สัตว์
อือหือ นี่ไข่พะโล้เหรอ อ๋อ
ใส่นิดนึงใส่นิดนึง
นี่บรรยากาศนะฮะ โอ้โห
ไปจากน้ำหน่อย
มันหอยแล้วพวกนี้ไหน หาไม่ก็วันนี้แหละหักไปเลย
ไอไออีอันนี้ใช่ไหมของเธอใช่ใช่ไหม
ลมควันด้วย
ครูจะถ่ายแล้ว น้องอีจัดทำดีๆเนอะทำไฟดับเนอะ
โอ้ไม่บ้าน
คุณได้กินแน่ จริงเอานี่มา เอาเอาเล็กนี่มา
อันนี้อะไรเหรอครับ ฮะ
รถไม่เหมือนไข่ปนไข่
ไข่พะโล้เหรอ
ยังไม่ได้ใส่
โอ้โห ล้างถ้วยครับแม่พี่ล้างถ้วย <laughs> อันนี้ผู้กำกับนะครับ
โอเคหนึ่งสอง
ใส่ชั้นมสองนะครับ
รูปหนึ่งนะครับหนึ่งสอง
เอาพี่สไตล์
ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์
เยตาย
หนึ่ง สอง
ไม่ตกเขาไปเอาแล้ว
โอเค นี่คือบรรยากาศครับนะของนักเรียนทำอาหารนะฮะ ดูตัวนี้ร้องไห้อยู่นะครับตัวนี้ร้องไห้อยู่ เธอเธอเศร้าอะไรเหรอ
เขาไม่เอา
เขาไม่เอาโอ้โหเขาไม่เอาเรื่องมันเศร้าใช่ไหมเรื่องมันเศร้า อันนี้คือบรรยากาศนะครับ ของนักเรียนชั้นนักเรียนเนตรนารี
สองสอง
ของมสองเนาะมสองลูกเสือก็ตรงนี้หมดเลย ใช่ไหม
สู้กับเจ้าวะ
ดูเมนูครับเรามาดูเมนูใกล้ๆฮะ อันนี้เขาเรียกว่า ผัด ฟักทอง ใส่หมูนะฮะโอ้โห ฟักทอง หมูครับ หมูน่าทานนะฮะน่าทาน ใครบอกว่านักเรียนทำอาหารไม่เป็นครับ ทำเป็นอยู่แล้วนะฮะ นี่ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะแล้วเจอคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามช่องคุณหนึ่งปาแอลปาม่วนปากินนะครับ สวัสดีครับ